สนับสนุนโดยยาสีฟันซอลส์
หลังจากที่เรานะครับได้ไปเห็นการทำงานของ Foodstylist มืออาชีพกันไปบ้างแล้วนะครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าขับสตูดิโอครับ เพราะว่าวันนี้ครับที่นี่เขาจะมีการเวิร์กช็อปนะครับองค์ความรู้ต่างๆที่ Foodstylist จะต้องรู้และจะต้องมีครับ จะมีองค์ความรู้อะไรบ้าง แล้วใครที่มาเวิร์กช็อปวันนี้บ้าง เราเข้าไปดูกันเลยครับ สำหรับคนที่มาเวิร์กช็อปในครั้งนี้ครับก็จะมาจากหลากหลายอาชีพ ซึ่งพี่ขาบบอกว่าคนที่จะมาเวิร์กช็อปไม่จำเป็นต้องมีความรู้ หรือเรียนจบด้านอาหารมาแต่อย่างใด แค่มีใจรักและสนใจในเรื่องของการตกแต่งอาหารก็เป็นพอครับ ซึ่งตอนนี้นักเรียนแต่ละคนนะครับ ก็หยิบปรุงแต่งหยิบตกแต่งวัตถุดิบต่างๆ ใส่จานเรียบร้อยแล้วนะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าสมมุติว่าอยากจะตกแต่งอาหารให้มีสไตล์แล้วก็ให้ให้สวยอะครับ เราจะต้องเรียนรู้อะไรบ้างครับ จะต้องมีองค์ความรู้อะไรประกอบอยู่ในอาชีพนี้บ้างครับ
เอ่อสิ่งที่ต้องเรียนรู้ก็คือเอ่อแนวคิดนะครับแนวแนวคิดเนี่ยต้องมีเลยนะครับ
แนวคิด ครับ ครับ
แล้วก็พอแนวคิดเนี่ยมันจะลงลึกไปที่เรื่องของเอ่อสีสัน
สีสัน
ของวัตถุดิบที่จะเอา
อืมเหมือนคนเรียนศิลปะเลยไหมครับ ต้องเข้าใจเรื่องสีก่อน
ถูกต้อง ต้องเข้าใจครับ ถ้าเราเข้าใจปั๊บเหล่านี้จะทำให้อาหารธรรมดาธรรมดา
อืม ครับ
ดูแล้วมีมีมูลค่าแล้วก็ดูแล้วเอ่อคือน่าสนใจสวยงาม
ครับ ครับ องค์ความรู้แรกที่ Foodstylist นั้นจะต้องมีครับ นั่นก็คือความเข้าใจในเรื่องของโทนสี ซึ่งจะแบ่งออกเป็นสีโทนร้อน หรือว่า warm tone เป็นชุดสีที่ประกอบไปด้วย สีส้มเหลือง สีส้ม สีส้มแดง สีแดง และสีม่วงแดง สีโทนนี้นะครับจะให้ความรู้สึกตื่นตา มีพลัง อบอุ่น สนุกสนาน และดึงดูดความสนใจได้ดีครับ ต่อมาครับก็เป็นสีโทนเย็นหรือว่า cool tone เป็นชุดสีที่ประกอบไปด้วย สีเขียวเหลือง สีเขียว สีเขียวน้ำเงิน สีน้ำเงิน และสีม่วงน้ำเงิน โทนสีนี้นะครับจะให้ความรู้สึกสุภาพ สงบ ลึกลับ และสีอะไรควรจะอยู่คู่กับสีอะไรอะครับ
สมมุตินะครับ
ครับ
ผมจับเขียวมา เขียวก็มีหลายเฉดเขียวนะ เขียวคู่กับอะไรได้บ้าง
ครับ
เขียวก็จับคู่กับสีชมพู
เขียวชมพู
เขียวชมพู เขียวจับอะไรอีก ก็ไปเรื่อยๆฮะ เขียวจับส้ม ส้มส้ม
ครับ
เนี่ย เฉดส้ม อ่า โอเค เขียวจับส้ม เห็นไหมฮะ
ครับ
เขียวจับส้มก็ไปได้ ก็สวย
สรุปง่ายๆเลยนะครับ ว่าในงานควรจะมีการจับคู่สีที่อยู่ในทั้งสองโทน นั่นก็คือสีโทนร้อนและสีโทนเย็น ซึ่งเป็นพื้นฐานของงานศิลปะทั่วๆไปครับ ซึ่งสามารถนำมาดัดแปลงกับอาหารได้เป็นอย่างดีครับ โอเค แล้วจบจากเรื่องของสีแล้วครับ ผมต้อง
อ่าพอเรื่องสีแล้ว
รู้อะไรบ้างครับอาจารย์
ก็เรื่องของโครงสร้าง
ครับ
โครงสร้างอย่างวัตถุดิบเนี่ยมันจะมี เอออันนี้เป็นเม็ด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 อันนี้ก็โครงสร้างแบบหนึ่งนะ
ครับ โครงสร้างก็คือรูปรูปรูปลักษณ์รูปทรงหน้าตาของมัน
รูปทรง ครับพอมันเล็กๆเสร็จแล้วมันต้องมีอะไรที่ชิ้นใหญ่เป็นสีที่แรงสองสีเพื่อจับคู่กัน
ครับ ครับ อันนี้ก็ออกแนวกลมๆ
เป็นใบ กลมๆ
กลมๆ อย่างเลมอนอันนี้ก็กลมๆ มันมันควรจะอยู่กันยังไงครับ
ครับ
มีหลักการไหมครับ
ถ้าอันนี้มันเป็นรูปทรงกลมใช่ไหมอีกอันหนึ่งต้องกลมไม่ได้
ครับ
จะต้องมีกลมแล้วก็มีเส้นยาว
อืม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 
อ่าเห็นนะ แล้วแล้วแล้วเราจะทำยังไงนี่ก็คือเทคนิค
ครับ
อ่าอันนี้คือเทคนิคที่จะเข้ามาเป็นเครื่องมือในการทำงานร่วม
อืม ครับคือนอกจากเรื่องสีแล้วก็ต้องรูปทรงด้วย
ครับ
นะครับ จากที่ได้เรียนรู้นะครับในเรื่องของสีนะครับ ในเรื่องของโครงสร้างวัตถุดิบต่างๆนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองพยายามที่จะเป็น food stylist ดูสักหนึ่งวันว่าจะรอดไหมนะครับพี่ขาบ
โอเค
นะครับ
เอาละครับ ตอนนี้มาลองจัดจานกันดูครับ ซึ่งโจทย์สำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเมนูสลัดเพื่อสุขภาพ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเมนูพื้นๆแบบนี้จะทำให้มันสวยนั้น ยากหรือว่าง่ายสักแค่ไหน แต่พี่ขาบนะครับก็แนะนำสำหรับมือใหม่นั้น ยังไม่ควรใช้ภาชนะ หรือว่า prop ที่เป็นแม่สี เพราะอาจจะไปแย่งซีนอาหาร และทำให้การสื่อสารนั้นผิดเพี้ยนไปได้ครับ
อืมอันนี้เป็นเป็นยังไงบ้างพี่
อย่างอันนี้นะครับสิ่งแรกที่เกิดขึ้นคือตัวของแครอทเนี่ย
ครับ ครับ อืม
คือลักษณะของมันแล้วเนี่ยมันมันเป็นชิ้นที่ใหญ่ มันเหมือนของจิ้มมากกว่า
อืม อ๋อครับ
ของจิ้มจิ้มจิ้มแบบเอ่อ dip ต่างๆมันเลยไม่ไปกับคำว่าสลัดแต่ถามว่าถ้าอยากได้แบบนี้โทษนะฮะถ้าได้แบบนี้ถ้าอยากได้ท่อนใหญ่ต้องหั่นให้เล็กๆเพื่อเพื่อให้เล็กไปอยู่ผสมรวมกัน
อื ม อ่า ครับ อ๋อก็คือที่เรียนไปก็คือมีวัตถุใหญ่แล้วก็มีวัตถุเล็กด้วย
จะดีกว่า นะครับ ครับ
มีวัตถุเล็กก็ควรจะมีวัตถุใหญ่แซมเข้าไป
ถูกต้อง
ได้เรียนรู้เทคนิคเบื้องต้นของการเป็น food stylist กันไปแล้วนะครับ คราวนี้เรามาดูอีกหนึ่งอาชีพที่มีความสำคัญและเกี่ยวข้องกับอาชีพ food stylist ที่จะคอยถ่ายทอดผลงาน อารมณ์ และสิ่งต่างๆที่ food stylist ต้องการสื่อสารให้กับคนในวงกว้างได้เห็นครับ พูดง่ายๆก็คือจะทำหน้าที่แทนสายตาของคนดูนั่นเอง
ทำงานยังไงบ้างครับ มีการประสานงานหรือคุยวางแผนกันยังไงบ้าง
ก็จะจะปรึกษากันนะครับว่าอยากได้อยากได้ภาพสไตล์ไหน
ปรึกษากันก่อน อืม
อยากได้แสงแบบไหนนั้นแสงเป็นหลัก
ครับ
งั้นเราเราพยายามจะหาแสง
อืม ครับ
เอ่อลักษณะแสงหน้าต่างแสงในในใน
อืมอืม
direction เดียวกัน
ครับ
ทิศทางเดียวแล้วก็ไม่แข็งมาก
อืม อืม
ไม่ใช่เป็นแสงแข็งแสงแข็งคือแสงที่มีเงามากๆ
ครับ อ๋
แข็งเอ่อแสงที่นุ่มๆเนี่ยเงามันจะน้อย
อ อืมอืม แบบตอนเช้าๆเย็นๆอะไรอย่างงี้ไหมประมาณนั้น
ตอนเช้าๆเย็นๆเดี๋ยวแสงจากหน้าต่างที่ผ่านผ้าม่านอะไรเงี้ยฮะมันก็คือมันสร้างมิติของภาพ
อ๋อ อ๋ออ๋ออ๋อ ครับ อืม
เวลาแสงมันเข้ามาทางเดียวเนี่ยมันเกิด เกิด shading เกิดเงา
อืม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 
ทำให้ Shape รูปร่างรูปทรงของตัวอาหารเนี่ยมันชัดเจนขึ้น
ครับ อืม
สีสันมีเงา มีมีความมีมิติอย่างเงี้ยมันก็เลยดูสวย
ครับ นอกจากเรื่องของแสงแล้วนะครับที่พี่บ๊อบบี้บอกไป ก็ยังมีเรื่องของมุมภาพครับ ที่แต่ละมุมก็จะสื่อสารต่างกันออกไป อย่างภาพมุมบน ก็จะสามารถทำให้เราเห็นภาพรวมของอาหารจานนั้นๆได้ดี ดูง่าย ดูทันสมัย แต่ข้อจำกัดก็จะมีเพียงแค่ สอง มิติเท่านั้น ส่วนภาพมุมเฉียงครับ หรือว่า สี่สิบห้า องศา ก็จะทำให้ภาพดูมีมิติมากขึ้น สามารถเห็นได้ในเรื่องของความสูง ไม่ว่าจะเป็นตัวของอาหารหรือว่าภาชนะ ส่วนมุม close up นะครับ ก็จะทำให้ได้มุมมองที่แปลกแตกต่างออกไป ทำให้เราได้เห็นพื้นผิวและรายละเอียดของวัตถุดิบอย่างชัดเจนครับ ทำให้ภาพน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ซึ่งแต่ละมุมนะครับ ก็จะให้ความรู้สึกที่แตกต่างกันครับ แต่สำหรับใครนะครับที่ไม่ได้มีอุปกรณ์มากมาย และไม่ได้จริงจังแต่การถ่ายภาพ อยากจะใช้แค่โทรศัพท์ง่ายๆ ถ่ายภาพอาหารของเราให้ดูน่ากิน เคล็ดลับง่ายๆที่พี่บ๊อบบี้บอกนะครับ ว่าพยายามหาแสงที่มาจากด้านข้าง เช่นแสงจากหน้าต่าง ก็จะช่วยให้อาหารดูมีมิติมากขึ้น กว่าไฟที่มาจากบนเพดานเพียงอย่างเดียวครับ ช่วงหน้าครับ เรามาติดตามกันกับ Foodstylist อีกหนึ่งรูปแบบครับ ที่ใช้การจัดอาหารแบบที่เรียกว่า Mock Up Food ที่ใช้สำหรับวงการโฆษณาจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามได้ช่วงหน้าครับ